เอาเพื่อนๆวันนี้มาตลาดปลาหมึกมาตลาดปลาหมึกนะหาซื้อปลาหมึกก่อนหาซื้อปลาหมึกไปกินไปผัดสักโลสองโล อันนี้จะเป็นหมึกกล้วยเบอร์สองนะหมึกกล้วยเบอร์สองตัวนี้ก็จะอยู่โลประมาณอ่า ร้อยยี่ร้อยยี่ครับเป็นหมึกกล้วยนะเดี๋ยวผมจะหาดูก่อน อันนี้จะเป็นกล้วยเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งครับเบอร์หนึ่งก็อยู่ประมาณอ่าสองร้อยนิดๆนะครับอันนี้จะเป็นเบอร์สามเดี๋ยวผมจะหาเลือกดูก่อน มันมีเบอร์สี่แต่ผมจะซื้อเบอร์สี่ดีกว่า ซื้อเบอร์สี่ไปไปเบอร์สี่เนี่ยอยู่ประมาณอ่า แปดสิบเก้าสิบซื้อเบอร์สี่ไซส์มันจะเล็กนิดหน่อยครับอันนี้เบอร์สามดูซับมันจะต่างกันนะครับนี่ไซส์ไซส์เบอร์สามนี่ไซส์เบอร์นี่ที่ผมถ่ายนี่คือเบอร์สามนะเบอร์สามอันนี้เบอร์สี่ที่ผมถือนี่คือเบอร์สี่วิธีเลือกเดี๋ยวผมจะเลือกอ่าผมจะไม่ไม่ผมจะไม่ซื้อเบอร์เบอร์หนึ่งเบอร์สองนะครับนะเพราะอ่ามันจะนี่นิดหน่อยแต่ผมจะอยู่ประมาณเบอร์สี่นี่เบอร์สี่ก็โลประมาณแปดสิบก็เอาไปทำกับข้าวได้ซื้อสักสองโลพอนะสองโลก็จะไปทำกับข้าวได้อ่าสองโลได้แต่เราจะเรียกประมาณนี้นะครับนะ โอเคครับ ขอบคุณที่รับชมคลิปให้จบนะครับ เดี๋ยวจะหาเดินซื้อก่อนนะครับ เดินซื้อก่อน เดินซื้อก่อน ขอบคุณครับ